สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับ ณภัทร พัชรชวลิตครับผมตอนนี้อายุ 17 ปีครับ น้ำหนัก 63 ครับ ส่วนสูง 183 เซนติเมตรครับ
คิดว่าตัวเองตัวเล็กไหม
ถ้าเทียบกับคนอื่นก็ตัวเล็กครับ
งั้นจุดเด่นของเราคืออะไรครับ
อันเป็นคนเฮฮาครับผมอยู่กับเพื่อนไม่เครียดทำให้เพื่อนไม่เครียดได้ ชิวๆครับ
จุดเด่นที่สุดในใบหน้าของเราเนี่ยที่มีเสน่ห์มากที่สุดอะคิดว่าเป็นอะไร
ตรงนี้ครับ สักตรงนึงจำไม่ได้ตรงนี้ มันมี2จุดอยู่อะตรงไหนนะ แต่ว่ามันไม่ได้มาตั้งแต่เกิดครับ มันว่ายอะไรเงี้ย แล้วแบบทูบมันมาจิ้มตา ก็เลยได้จุดมาเลย2อัน
เคยมีใครบอกไหมครับว่าตัวเองเป็นคนหน้าหวาน
เคยนะครับผม บางคนก็บอกว่านี่เลยเป็นผู้หญิงเลย แบบเป็นทอมอะไรเงี้ย ชอบมีคนทัก
คิดว่าเล่นบทร้ายได้ไหมเล่นให้ดูหน่อย
จะเอาใช่ปะ หลายรอบแล้วมึงอะ มีปัญหาอะไรปะ อยากโดนมากใช่ปะ มึงนะ
มี ดาราที่ชื่นชอบไหมครับผม
ถ้าไทยอันชอบพี่ญาญ่าครับ เขาเก่งร้องเพลงเพราะสวยใจดีครับ
เราถามว่าชอบดาราคนไหนเราจะให้เล่นบทดาราคนนั้นให้ดูหน่อยเล่นบทพี่ญาญ่าให้ดูหน่อยครับ
กูจะกินแกงหอย กูจะกินแกงหอย
เคยเห็นคลิปใน TikTok ด้วย engagement ก็ดีเต้นเพลงใน TikTok คลิปล่าสุดให้เราดูหน่อยไหมจำได้ไหมว่ามันคืออะไร
จำไม่ได้แต่ว่ามีเพลงหนึ่งจำได้ ตืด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 เอาใส่เพลงเอง ตืดตืดตืด
เลียนแบบ character ของเพื่อนทั้ง4คนที่มากับเราวันนี้หน่อยได้ไหมครับใครก็ได้เอาสัก2ใน4
เอาพี่มาก็ได้พี่มาก่อนคนแรกโอ้โหพี่ผมว่ากันนะแบบมันสุดยอดจริงๆเลยอ่ะโอ้โห เอาพี่วินมั่งพี่วินอันนะมึงต้องอย่างนี้นะมึงต้องทำอย่างนี้นะมึงทำอย่างนี้มันไม่ถูกนะ
ก็ตอนนี้มีซีรีส์เรื่องอะไรอยู่เรารับบทเป็นอะไรแล้วเราก็เล่า character ของตัวนั้นอะให้เราฟังหน่อย
ครับผมอันเล่นบทเป็นโฟกนะครับผมโฟกเนี่ยจะเป็นคนที่นิสัยดูนิ่งๆดูแบบ มีความคิดตลอดเวลาครับผมเป็นคนที่ชอบแต่งนิยายแบบคิดก่อนพูดเสมอ แล้วก็อย่าลืมไปดูนะครับผมเกียร์สีขาวกาวสีฝุ่นครับ ออกตอน 6 โมงเย็นทุกวันจันทร์ที่ VTV เท่านั้นนะครับ อย่าลืมไปดูกันว่า โฟกเพียวและคนอื่น จะเป็นยังไงต่อไป บ๊ายบาย